สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมี Toyota Camry นะคะ 2.4V ปี 2007 นะคะ มานำเสนอ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นรถบ้านนะคะ สีเทาเขียวเป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดผิวพรรณรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่าออปชั่นภายนอกภายในมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับด้านหน้าเนี่ย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ มี SENSOR รอบคันเลย สปอตไลท์นะคะ คู่หน้า กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ 17 ซีรีส์นะคะ 215/55 นะคะ R17 ตัวนี้เลยจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ รุ่นท็อป 2.4V ตัวนี้เป็น Smart Entry นะคะ ตัวนี้ สวยงามนะคะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์มานะคะ SENSOR ถอยหลัง เป็นระบบ VSC ด้วยนะคะคันนี้ อันนี้นะคะสำหรับรอบคัน ผิวพรรณดีนะคะ สีดูแลง่าย สีเทาเขียว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในแล้วก็ห้องเครื่องกันนะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถนะคะ นี่เลยสำหรับด้านในนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ กระจกเป็นออโต้4บานเลย มือเปิดข้างในเป็นโครเมียมแต่งด้วยลายไม้นะคะ รุ่นท็อป ดูตามซอกประตูนะคะ ดูความเดิม นี่นะคะ สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ สภาพดีนะคะ รถสวยรถบ้านนะคะ ตัวนี้มีเบาะนะคะ เป็น memory 2จุดนะคะ ตัวนี้กระจกเป็นแบบออโต้ด้วยมี SENSOR ถอยหลังนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าหมดเลย พวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control นะคะ นี่นะคะ cruise control ไมล์วิ่งอยู่ 200,000 กว่าโลนะคะ รถบ้าน พวงมาลัยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับได้เป็น Engine Start ภายในเครื่องเล่นนะคะเดิมโรงงานเลยมี Navigator นะคะ กล้องถอยหลัง นี่นะคะ ภาพจะแสงจะ drop นิดนึง แอร์เป็นออโต้นะคะ มีอุณหภูมิเบาะด้วยนะคะ ม่านหลังจะเป็นไฟฟ้า ตัวนี้นะคะ ม่านหลังไฟฟ้า ตัวเบาะนะคะจะเป็น ไฟฟ้าทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร ฝั่งผู้โดยของคนขับเนี่ยจะปรับให้ผู้โดยสารได้ด้วยนะคะ นี่เลย ฝ้าเพดาน ไม่มีตำหนิไม่มีรอยเจิมเลยนะคะ สวยงามมาก ตรงกระจกบังแดดนะคะ ก็จะมีไฟ นี่นะคะมีไฟส่องด้วย มีที่เก็บแว่นนะคะ ตัวเขี้ยวอะไรทุกอย่างใช้งานได้หมดเลย ระบบไฟสมบูรณ์ครบนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านข้างเนี่ยจะเป็นม่านมือนะคะ อย่างนี้ ซ้ายขวานะคะ แอร์จะมีแอร์หลังนะคะ ตรงนี้ ตัวเบาะเนี่ยสามารถ พักแขนได้แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นเก๊ะหยิบของได้แบบวางของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากตรงฝากระโปรงหลังได้เลย เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของฝากระโปรงท้ายกันนะคะ 2.4V นี้นะคะ เปิดได้เลย ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างมี ตัวตะแกรงใส่ของได้ ตัวดูรอยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ ตามซอก นี่นะคะ เครื่องมือแม่แรงมีนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะ ยางอะไหล่พันดีมันจะมีตัวล็อกอยู่นะคะ ยางอะไหล่มี สภาพดีนะคะ สมบูรณ์เลย สำหรับห้องเครื่องนะคะ นี่เลยดูคันหน้าก่อน สวยงามเดิมๆนะคะ มีเสน่ห์มากนะคะ นี่นะคะ ดูความเดิมดู รอยต่อช่วงเดิมๆเลยนะคะ ไม่มี อุบัติเหตุมาเลย ไม่มีชนนะคะ เบ้าโช้ค ตัวนี้นะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ สวยๆเลยดูตามซอกได้นะคะ เนี่ย เครื่องเดินเรียบนิ่งนะคะ สภาพดี แบตเตอรี่นะคะ แบตเต็มนะคะ ดูไฟได้เลย แบตเต็ม เบ้าโช้คนะคะ ตัวนี้ได้เป็นค้ำโช้คนะคะ ฝากระโปรง ฉนวนกันความร้อนนะคะ สภาพดี สัญลักษณ์มก.อะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ เดิมๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ อย่างที่แพรบอกไปตั้งแต่เริ่มเลยว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นรถบ้านรุ่นท็อปนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ สีภายนอกภายในผิวพรรณสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ต้องมีเก็บงานเลย ได้รถเดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ คันนี้เนี่ยแพรเปิดขายอยู่ที่ 328,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Camry 2.4V นะคะ ปี 2007 รถปีแท้เลยนะคะ ได้รถบ้าน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแพร 0819391844 นะคะ คันนี้เนี่ยแพรขายใช่ทั้งสดทั้งจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีเนี่ยสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลย ยังไงทักมาคุยกับแพรก่อนได้นะคะ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ว่าแพรมีรถอะไรดีๆ มานำเสนออีกวันนี้ต้องไปแล้วขอบคุณค่ะ